คุณผู้ชมฮะมีเหตุการณ์ที่หนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาฉุนแฟนเก่าฉุนแฟนสาวเก่านะที่เลิกกันไปแล้ว
อือฮึ
ฝ่ายหญิงเนี่ยมีการไปโพสต์ทวงเงินผ่านโซเชียลมีเดียคือขึ้นฟีดขึ้นหน้าโพสต์เลย
ค่ะ
ฝ่ายชายก็เลยฉุนนะครับไม่พอใจทำยังไงเอาพวกมาแล้วตามมาเคลียร์นะครับถึงร้านเขาเรียกอะไรนะร้านสะดวกซักใช่ไหม
อือฮึ
แฟนใหม่กำลังพาผู้ชายคนใหม่อ่ะ
ค่ะ
ไปซักผ้า
อือฮึ
ก็ตามมาล่อเขาเลยฮะ นี่บุกเข้ามาทำร้ายในร้านสะดวกซักเลยนะครับย่านเคหะร่มเกล้าลาดกระบังเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมาตอนเกือบ5 ทุ่มนะครับล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวเจอกับทางฝั่งฝ่ายหญิงนะคุณเกตนะฮะอายุ
ค่ะ
31 ปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่าคบหากับอดีตแฟนหนุ่มคนที่ก่อเหตุเสื้อดำเนี่ยที่เข้าไปเล่นงานเขานะฮะคือนอกจากจะไปทำร้ายแล้วเนี่ยเอาปืนด้วยนะในคลิปนี้เอาปืนไปขู่เขาด้วยเธอบอกว่าคบหากับคนก่อเหตุมา2
อือฮึ
ปีจดทะเบียนสมรสกันนะฮะระหว่างคบหาถูกทำร้ายโดยตลอดฝ่ายชายหึงหวงมากนะครับทำร้ายเธอมาแล้วมากกว่า 28 ครั้งเท่าที่จำได้
โอ้โฮ ค่ะ
ตำรวจไม่รับแจ้งความนะฮะเคยแจ้งความก่อนหน้านี้หลังจากนั้นเธอทนไม่ไหวเลยเลิกลาแล้วก็หย่าขาดกันไปประมาณ 15 วันแล้วก็มาคบหากันใหม่แต่ไม่เปิดเผยให้ที่บ้านรับรู้
อือฮึ
กระทั่งคบหากันต่อได้2 เดือนก็ถูกทำร้ายมาโดยตลอดและก็จับได้ว่าผู้ชายก็มีผู้หญิงใหม่ก็เลยต้องเลิกกันให้ขาดนะฮะทีนี้พอเลิกขาดปั๊บกลับเข้าไปที่ห้องพักเพื่อเอาของ โดนฝ่ายชายแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์จนต้องไปสู้กันในศาล
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเธอบอกครั้งนี้ทำไมตำรวจดำเนินการเร็วมากเลยทั้งที่ที่ผ่านมาเธอโดนซ้อมมา
อือฮึ
28 ครั้งอย่างต่ำเนี่ย
เรื่องเลิก
คดีนิ่งสนิทเลย
อะฮะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้ประเด็นก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอก็ถูกทำร้ายอีกครั้งหนึ่งจากการที่เธอไปโพสต์ทวงเงินผ่านโซเชียลมีเดีย
อย่างเงี้ยอยู่ๆเขาก็อยู่ๆ
คำถามคือเจอขนาดนี้
อือฮึ
ตำรวจช่วยดำเนินคดีได้ยัง
ค่ะ
นี่นะฮะอันนี้คือคำถามของทางฝั่งคุณเกศนะครับเธอบอกว่ากลัวเหลือเกินว่าฝ่ายชายเนี่ยมีใครอยู่ข้างหลังหรือเปล่าทำไมคดีเนี่ยมันนิ่ง
อ๋อทีเธอโดนซ้อมโดนตบมาตั้งเยอะเงียบ
ทีเธอเนี่ยขึ้นไปเอาของที่ห้องพักเก่าอ่ะ
อืม ค่ะ
โดนแจ้งลักทรัพย์ดำเนินคดีแป๊บเดียวขึ้นโรงขึ้นศาลเลย
อะฮะ
นี่นะฮะอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวตามกันต่อเรื่องนี้นะครับ
แถมโดนผู้ชายบอกท้าด้วยนะบอกไปฟ้องสายไหมต้องรอดสิ
โอ้โหจริงเหรอฮะ
เออ